ง่ายที่สุดถ้าจะทำโปรเจกต์ใหญ่ถ้าจะทำรีสอร์ททำบ้านหลังใหญ่แนะนำให้ใช้รถไถครับ อาจจะใช้พื้นที่ประมาณนี้แหละ บ้านหลังเนี้ย ตรงไหนสูงๆให้ไถพรวนเสร็จแล้วก็สูบน้ำใส่ให้ท่วม พอน้ำขังเสร็จเต็มที่เสร็จปุ๊บให้เขาใช้ผานปั่นเนี่ยปั่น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 ให้ ปั่นเสร็จปุ๊บเอาแกลบโรยเยอะๆแล้วก็ปั่นต่อ ให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้เลยหนีเลยรถจ่ายสามร้อยหรือหกร้อยจบเลย อ่าทีนี้เราก็สามารถที่จะ ตักนี้แหละไปทำอิฐได้เป็นเดือนเลยครับ เราไม่ต้องเหยียบอีกมันก็จะสามารถเอาไปทำเป็นอิฐได้เอามาก่อได้เอามาฉาบได้โดยการใช้รถไถปั่นครั้งเดียวอ่าอันนี้ง่ายที่สุดครับคือใช้รถปั่นถ้าจะทำโปรเจกต์ใหญ่อ่าแต่ถ้าทำเล็กๆเนี่ย ใช้คนเหยียบดีที่สุดครับ ถ้าทำเล็กอ่าเพราะว่า มันจะทำให้เราเข้าใจมันมากขึ้นแล้วก็มันไม่ได้ยากเกินไป
ถามนิดนึงค่ะคำว่าปั่นก็คือให้รถไถเหยียบเหยียบเหยียบ
มันมีผานเป็นโรตารี่หมุนอยู่ทั้งหลังมันนะครับทีนี้มันจะทำให้มันเละเร็วมากง่ายมาก นี่นะมันมันเร็วมากนะแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะเขาทำให้เราเสร็จแล้ว เขาปั่นแค่ชั่วโมงเดียวสามร้อยบาทเนี่ย เราได้ดินมาสร้างมาทำเป็นอิฐได้ทั้งหลังใหญ่ๆเลยอ่ะและ
ถ้าสมมติว่าประมาณถ้าสมมติว่าให้เขาใส่รถสิบล้อมาอย่างเงี้ย
อืม
น่าจะคันหนึ่งน่าจะได้
รถรถดำ รถดำขนดินหนึ่งคันเนี่ย สามคิวหรือหกคิวนะคันหนึ่ง หกใช่ไหม อ่าเพราะว่ารถรถดำทั่วๆไปหนึ่งคันเนี่ยมันทำอิฐได้หกห้าร้อยก้อนครับ ทำอิฐได้ห้าร้อยก้อนปกติแล้ว บ้านหลังหนึ่งเนี่ยอิฐขนาดนี้นะตารางเมตรหนึ่งใช้ ยี่สิบห้าก้อน ผนังหนึ่งตารางเมตรใช้ยี่สิบห้าก้อนดังนั้นเราก็สามารถคำนวณได้เลยว่าบ้านเราสูงเท่าไหร่ผนังมันสูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แล้วก็คูณมีกี่ตารางเมตรแล้วก็คูณยี่สิบห้าเข้าไปเราก็จะรู้จำนวนอิฐ
ก็อย่างนี้ถ้าดำหนึ่งเราก็ต้องใช้แกบ ประประมาณเท่าไหร่
ไม่ได้ ประมาณไม่ได้ต้องเอาดินที่นั่นมาลองดูก่อนว่าดินที่นั่นต้องการแกบขนาดไหน
คือถ้าสมมติว่าเราลงหนึ่งดำใช่ไหมคะเอาเราแกบใส่ให้เขาปั่นเสร็จแต่นี้มันอาจจะพอหรือไม่พอเราอาจจะมาเติมทีหลังอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าจริงๆแล้วเราลองทำด้วยมือก่อน แล้วถ้าเราใช้บ่อขนาดนี้ใส่แกบหนึ่งกระสอบ เอามาทำอิฐดูว่ามันร้าวไหม ถ้ามันไม่ร้าวเราก็ถือว่าบ่อขนาดนี้ใส่แกบหนึ่งกระสอบแต่ถ้ากองหนึ่งเราก็จะมาคำนวณว่ามันจะได้กะคร่าวๆว่ามันจะประมาณกี่เท่าของบ่อนี้
อ๋อก็คือเราจะต้องเอามาส่วนหนึ่งมามาลองดูว่า
อ่า มาลองดูก่อน
สัดส่วนน่าจะเท่าไหร่แล้วถึงจะให้รถมาปั่นให้
ใช่ ใช่ อ่าใช่แล้วก็ถ้าเราคำนวณผิดปุ๊บ มันร้าวเราก็หว่านใหม่แล้วก็ให้รถมาปั่นใหม่ก็จบ ปั่นใหม่อีกเท่าตัวแกบมากไว้ก่อนดีไม่มีปัญหาครับ อืมเนี่ย อ่า เนี่ยง่ายๆประมาณนี้คือการสร้างบ้านแบบแบบอิฐเนี่ยมันเร็วที่สุดเท่าที่เคยทำมาเร็วกว่าการสร้างบ้านทุกรูปแบบ เร็วกว่าการสร้างบ้านไม้ไผ่เพราะว่าเวลาทำเป็นอิฐเนี่ยมันใช้เวลาแค่หกวันมันแห้งแล้วก่อได้เลย แต่เนี้ยเวลาเราได้อิฐพอปุ๊บก่อขนาดเนี้ยก่อวันเดียวก็เสร็จแล้วสามคน นะมันเร็วมากแล้วก็ฉาบแป๊บเดียวก็เสร็จฉะนั้นการทำแบบอิฐเนี่ยมันจึงเร็วเร็วกว่าทุกทุกแบบที่เคยทำมาแล้วก็ใช้เงินน้อยที่สุดถ้าเราทำเอง ก็ก็เลยใช้ขนาดนี้มาเรื่อยๆ โอเคไปมีคำถามอีกไหม
อาจารย์คะ ที่โฆษณาบอกว่าศูนย์บาท มันศูนย์บาทจริงๆเหรอคะ
อะไรศูนย์บาท
ดีมาทีหลัง
อะไรศูนย์บาท
ต้นทุนนะคะ
ต้นทุนทำบ้านนะ
ค่ะ
ทำบ้านศูนย์บาท
ค่ะ
ก็ได้
เขาโฆษณาไว้
ก็ทำได้เหมือนกันแต่เราใช้แรงครับ
อ๋อ
อืมแล้วก็ใช้วัสดุที่เรามีอย่างใช้ไม้ไผ่มาทำโครงหลังคาใช้ไม้ไผ่เป็นหลังคาทำเองตัดเองทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เลยสักบาทอืม
อาจารย์คะ แต่ถ้าเป็นโครงเหล็กมันจะทนกว่าไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
โครงเหล็ก ก็ขึ้นอยู่กับเหล็ก ถ้าเหล็กหนาเหล็กกัลวาไนซ์ก็อยู่ได้นานขึ้น แต่ถ้า เป็นไม้ไผ่ที่แช่บอแรกหรือไม้ไผ่อายุมากๆแล้วเนี่ยก็อาจจะอยู่นานกว่าเหล็ก เพราะว่าเหล็กมันขึ้นสนิม
อะค่ะที่เขาผสมปูนด้วยอะค่ะอย่างแถวอินเดียพวก หรือ
ผสมปูนส่วนมากเป็นแบบอิฐดินอัดครับ
อ๋อเป็นดินอัด แต่
rammed earth เขาเรียกว่า rammed earth ผสมปูน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับดินมันเหนื่อยครับเทคนิคนั้นมันเหนื่อยมากเราต้องเอาดินหมาดๆเนี่ยมาผสมปูน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมานั่งผสมอยู่นั่นแหละเสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปเทใส่พิมพ์แล้วก็ตำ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 แล้วก็ยกพิมพ์ขึ้นแล้วก็ตำตำตำไปเรื่อยๆ
แล้วแล้วที่เขาเห็นที่อินเดียเขาปั้นเป็นก้อนใช่ไหมคะ
อืม
อันนั้นก็ก็ก็คือใช้วิธีอัดคล้ายๆดินอัดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ตอนตอนมาก่อฉาบนี่ก็คือใช้ใช้อะไรนะ
ใช้ดินธรรมดา
ใช้ดินธรรมดา
การใช้ซีเมนต์ผสมเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือดินมันไม่มีอายุแต่ซีเมนต์มีอายุครับ อืมเพราะว่าซีเมนต์มันมีอายุแค่ห้าสิบปี ถึงห้าสิบปีปุ๊บมันจะค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงแต่ดินเนี่ยมันไม่มีอายุมันอยู่เป็นพันๆปีบ้านดินก็เลยเป็นบ้านที่อายุยาวนานที่สุดในโลกเกือบ สองพัน ปีมาแล้ว
แต่ถามนิดนึงก็เลยสงสัยนิดนึงถ้าสมมติว่ามัน มันโดนฝนหรืออะไรเนี่ยเห็นเขาซ่อมหรือมันกร่อนอย่างเงี้ย
น้ำท่วมบ่อย
ฉาบใหม่
มันเพราะอะไรอะคะเฉพาะเรื่องฉาบเหรอคะ
ใช่เพราะ
ถ้าเราเห็นมีเชียงใหม่อยู่ที่หนึ่งอะค่ะคือเขาไม่ฉาบแต่มันอยู่ได้อะแบบ ก็เลยสงสัยว่า
ก็มันคือมันฝนสาดเนี่ยมันไม่มีผลต่อความแข็งแรงของตัวบ้าน
อ๋อ
แต่ว่ามันมีผลต่อการ ภาพที่เราเห็น
อ๋อ
เพราะหลายๆคนก็จะรู้สึกว่ามันมีรอยเซาะมันไม่เป็นระเบียบไม่เรียบร้อยอย่างนั้นอย่างเงี้ยก็ฉาบใหม่ทาสีใหม่ก็จบ
อ๋อ
อืม
อาจารย์คะ แล้วถ้าพื้นที่นั้นน้ำท่วมซ้ำซากเป็นเดือนๆมันจะมีผลไหมคะ
มีอยู่ไม่ได้ครับพัง
พัง
ใช่
ต้องสร้างใหม่
ต้องขุดสระเอาดินมาถมสูงขึ้นแล้วก็สร้างในที่สูงอย่าให้ที่น้ำท่วม บ้านทุกบ้านไม่ควรให้น้ำท่วมครับ
แก้ปัญหาโดยการใช้เสาปูนสูง
ไม่ได้ เพราะว่าคนละระบบกัน บ้านดินมันหนักมากเอาไปไว้บนเสาเนี่ย เสาเรา
ถ้าอย่างนี้นะคะ
อันตราย